รายการครั้งที่ 2 นะครับ พาท่านผู้ชมมาที่ Petchyindee Muaythai อะคาเดมี่พร้อมกับทีมงานทุกๆ คนเลยครับก็จะเป็นนักมวยรวมไปถึงเทรนเนอร์ด้วยนะครับโอ้โหเต็มคุณธีรชัยมีใครบ้างเนี่ยแนะนำตัวกันหน่อยวันนี้
นี่ครับเริ่มจากเทรนเนอร์นี่
แนะนำตัวเองแนะนำตัวเองแนะนำตัวเองดีกว่า
เพชรพยาวโชวิโก้ครับผมสวัสดีครับ
ผม 3D Petchyindee Muaythai อะคาเดมี่ครับผม
ผมทอง Petchyindee ครับ
นี่
ผมประกายแสงไก่ย่างห้าดาวครับ
Nong-Oa ครับไก่ย่างห้าดาวครับ
อ่า
ผมยอดทองวิรามนุกุลครับ
ครับผม อ้าว
ผมอดีตเคดัง จังหวัดน้อยอสีบัวครับ
วันน้อยเอาสีบัวลอย
ครับผมสามีไก่ย่างห้าดาวครับ
หลบต้นมุมเลย 3A
สวัสดีครับผมนำศักดิ์มอสจิตพัฒนาครับ
อ่า
นี่ครับผม30,000พรทวีครับ
โอ้
และสุดท้ายครับ คนนี้ครับ
สวัสดีครับผมน้องนุสุดทองครับวรรณกิจสิทธิพยัคฆ์ครับผม
ใช่ครับคนนี้ครับสุดทองครับ
อันนั้นเทรนเนอร์หมวกกันน็อกครับ เอาชื่ออะไรบอกดิ เร็วบอก
สวัสดีครับ
ครับผมสั้นแจ็คบางกะปิครับ
เอามึง
นี่แหละครับคือทีมงานของ Petchyindee Muaythai อะคาเดมี่นะครับในรายการวันที่ 9 ที่จะถึงนี้มีนักมวยทั้งหมด 3 คนที่จะร่วม ชกในรายการนี้นะครับก็มี 3A ไก่ย่าง5ดาว มีประกายแสงนะครับแล้วก็มี 3D นะครับ
แล้วต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยวันที่10
วันที่10วันที่10ก็จะเป็น Nong-Oa จะเดินทางไปชกที่อุบลราชธานีนะครับนี่เดินสายแล้วฮะต่อยกรุงเทพแล้วนะต้องไปต่อยตามต่างจังหวัดและหากินต่างจังหวัดนะครับเอาละครับวันนี้ก็จะถามความรู้สึกกับแต่ละคนหน่อยแต่ละคนถามเลยว่าแต่ละคนมีความมั่นใจสักขนาดไหนกับการต่อยในวันที่ 9 วันเกิดสนามในครั้งนี้นะครับก็ถามคนแรกเลยแล้วกัน Sam-A ว่า Sam-A เป็นยังไงบ้างไฟนี้ความพร้อมซ้อมมากี่วันแล้วครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์กว่าครับ
2 อาทิตย์กว่า แล้วก็ คิดว่าไฟนี้สำคัญยังไงกับเราบ้าง
ก็สำคัญมากครับสำคัญถึงอนาคตการเป็นยอดมวยของผมเลยครับ
อ๋อสี่สถาบันเลยนะ
ครับผม
ลุมพินีกกท นะครับ ของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาสนามกีฬาวอร์ดชนะก็มีโอกาสที่จะได้ทั้ง4รางวัลเลยนะครับอ่ะประกายแสงบ้างประกายแสงหลังจากได้มวยรอบมาราธอนมาภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจมากครับ
ภูมิใจนะครับ
ครับผม
เอกประชาเนี่ยเอกประชาเขาเขียนใน Facebook ของเขาว่าวันนั้นเนี่ยประกายแสงจริงๆแพ้เขา
ครับ
มีอะไรจะบอกเอกประชาไหมในวันที่
9 วันที่ 9ตัดสินครับ
อ่า
วันนี้ครับมาถึงน้องรุ้สุดท้องกำลังจะก้าว
3D 3D หลายคนถามเยอะมากคุณธีรชัยถามเยอะมากถามว่า 3D เนี่ยเป็นน้องของ 3A หรือเปล่า ตอบหน่อยว่าจริงๆแล้วเราเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง
ไม่ใช่ครับมาจากโคราชเป็นน้องสุดทอง
ชื่อเก่าชื่ออะไรครับ
ชื่อแสนศักดิ์ตอมงโ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น 3D อยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่ละ
7 เดือนครึ่งครับ
7 เดือนครึ่งชกกี่ครั้ง
ชก5 ไฟต์ครับ
ชนะหรือแพ้เป็นยังไง
ชนะหมดทุกไฟต์ครับ
ชนะรวด5ไฟต์วันนี้9เจอใครครับ
เจอกับฟ้าเป็นหนึ่งครับ
คิดว่า
ชนะเหมือนกันครับ
บอกแฟนมวยหน่อยว่าที่อยากจะมาเชียร์ 3D ต้องยังไงมั่นใจขนาดไหน
ก็ดูๆอะไรกันครับน่าลองน่าชมกันครับผม
สำหรับมวยภูทรครับมวยภูทรวันที่10นะฮะเราก็ต้องพูดถึงนิดนึงเพราะว่าวันที่10จะไปต่อยที่อุบลนะครับต่างจังหวัด
จากมวยเอกไปต่อยต่างจังหวัดแล้ว แต่ไม่ใช่ครับเพราะว่าต่อยเพื่อน้ำท่วม
ถูกต้อง
ช่วยน้ำท่วม
ไปต่อยกับใครเดี๋ยวไปถามเขาเองเอา
ต่อยอรัญชัยครับ ถึงจะต่อยว่านอกก็ซ้อมเต็มที่ครับเต็มร้อยครับ
จะชนะหรือยังจะชนะหรือยัง
ต่อยแจ้งเกิดให้ได้ครับ
แล้วน้องโอ๋มีอะไรฝากบอกอรัญชัยไหม
ก็เต็มที่ครับว่าวันที่9น้องโดนพี่แน่
นี่นะก็คือทั้งหมดนะครับวันที่ 9 วันที่ 10 วันนี้ขาดเพชรมั่นคงเป็นคนหนึ่งนะครับ ไม่ซ้อมไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรฮะวันที่10จะต่อยวันที่16นะครับ ถามถึงเทรนเนอร์บ้างเทรนเนอร์ที่นี่มีทั้งหมด5ท่านด้วยกันนะครับแต่ละคนนี่ก็มีดีกรีเรียกว่าเยอะแยะมากมายนะครับคนแรกประเดิมเลยแล้วกันก็ต้องพูดถึง ต้องพูดผู้โสก่อนนะผู้โสประจำค่ายเป็นฮกซิ่วประจำค่ายของเรานะครับก็คืออาทอง Petchyindee นะครับอาทองเป็นไงบ้างครับ ดูแลนักมวยที่นี่ มีความอึดอัดใจอะไรไหมฮะ
ไม่มีครับ
แต่ละคนเป็นไงบ้างครับแต่คนที่9นี่มั่นใจใครมากที่สุดครับ
3 ตัวยกเลยครับ
3 ตัวยกเลยเอาวันที่9 3ตัวยกเลยนะครับ จะจริงหรือเปล่าต้องไปดูนะครับวันที่9อ่ะส่วนนี่เทรนเนอร์ประจำตัว 3A
ครับสวัสดีครับ
ฝากอะไรถึงฤทธิเดชหน่อยดิ
ครับก็ฤทธิเดชเป็นมวยดาวรุ่งพุ่งแรงแต่ก็ ไม่มีปัญหาสำหรับ 3A ครับเพราะ 3A ทำการบ้านอย่างดี การฟิตซ้อม สม่ำเสมออยู่ในระเบียบวินัยตลอด ก็มวยคู่นี้คิดว่า สนุกอีกคู่หนึ่งแต่ว่าอาจจะท้ายๆอาจจะไม่สนุกนะ อันนี้เราไม่ใช่ดูถูกฝั่งนั้นนะคือว่า 3D 3A นี่คือเป็นยอดมวยอัจฉริยะไอเดีย IQ สูงสุดอยู่ในระเบียบ สุดยอดครับ
นี่แหละครับ
วันนี้ยกให้เต็งหนึ่งครับ
คือเพชรพยาวชอเบโก้ที่เป็นผู้ดูแล 3A ไก่ย่างห้าดาวในไฟนี้นะครับส่วนอีกคนหนึ่งนี่ต้องถามคนนี้ 30,000 พรทวีซึ่งเป็นเทรนเนอร์ผู้ดูแล ประกายแสงนะครับถามหน่อยว่าวันนี้ ประกายแสงพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
วันนี้น่าจะ 90%
90% แก้ทางมายังไงครับหลังจากที่ทางเอกประชาบอกว่าเขาที่แล้วเนี่ยเขาไม่น่าแพ้
เตะขวาแทงจับตี
ฝากถึงทีมงานมีนักโยธินหน่อยว่าให้เตรียมตัวมายังไงครับ
ครับขอให้ ทีมงานมีนะโยธิน เตรียมตัวมาให้ดีก็แล้วกัน
นี่คือเทรนเนอร์ของประกายแสงนะครับส่วนอีกคนหนึ่งครับเทรนเนอร์ของ 3D นะครับรวมไปถึง Nong-Oa ด้วยนั่นคือกังวลน้อยเอาสีบัวลอยคอจะอาเสียจะอาจจะแหบหน่อยนะฮะช่วงนี้เป็นทอมซินแล้วไม่ยอมไปหาหมอนะครับผมบอกกี่ทีก็ไม่ยอมไปนะครับเอาละครับเอาบอกหน่อยว่าความมั่นใจ2ตัว 3D ก่อน เจอกับฟ้าเป็นหนึ่งเป็นมวยซ้ายด้วย 3D
ครับ
เป็นไงฮะ
ถือว่า ทั้งสองคนนี้ได้ยังไงก็ผ่านอยู่แล้วล่ะครับ
มั่นใจ
ครับผม
มั่นใจเราแก้ทางมาเป็นอย่างดี
ครับผม
นะครับ
ผมมองแล้วไงก็แพ้ทางเรา
แพ้ทางเรานะ
ครับผม
เอาละครับ
เอาละครับมาถึงเทรนเนอร์คนสุดท้ายครับเทรนเนอร์8ทำไมเขาถึงชื่อ8คุณต้องมาถามเขาเองครับเชิญเทรนเนอร์8นี่ครับเขาดูแลคนนี้ครับ นักมวยใหม่ของเรา ทำไมถึงชื่อว่าเทรนเนอร์8ครับ
ผมก็เพิ่งได้ฉายาใหม่เขาไม่เรียกแปลกไม่รู้ครับเขาตั้งฉายาว่าลกฮกซิ่วไม่เข้าใจเหมือนกันครับเพราะผมไม่ใช่คนจีนครับผมเป็นคนอีสานครับ ก็เลยไม่เข้าใจว่าลกฮกซิ่วแปลว่าอะไรบอสอธิบายหน่อยครับลกฮกซิ่วคืออะไรครับ
โฮโลซิลนี่ก็คือ 3 คนไงประจำค่ายของเรา ก็มีอาทอง มีอาพงษ์30,000แล้วก็สกัดพรทวี นี่คือเป็นฮกซิลประจำค่ายที่เคารพและที่บูชาส่วนเทรนเนอร์8เนี่ย วันนี้ไปได้ยินอะไรจากในห้องน้ำไม่รู้เลยวันนี้เทรนเนอร์8เอาละครับ ยอดทุนทองหน่อยดิยอดทุนทองหน่อย ยอดทุนทองหน่อย ยอดทุนทองหน่อยคุยยอดทุนทองหน่อยดิว่า ไปต่อยวูซูมาที่เมืองจีนนะครับได้เหรียญอะไรมาครับ
เหรียญทองแดงครับ
ซ้อมกี่เดือนครับ
6 เดือนครับ
6 เดือนนะครับ
ได้เงินเท่าไหร่ครับ
ได้เงินเท่าไหร่ครับอาชีพจากรัฐบาล
50,000ครับ
50,000 บาท
พอใช้ไหมครับ
พอไหมครับ
ไม่พอ
ไม่พอครับ
แล้วกลับมาทำไมครับ
กลับมาต่อยมวยครับ
ไม่มีจะกินแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากไปต่อยวูซูมานะครับ จะเลิกหรือยังครับวูซู
เลิกแล้ว
เลิกแล้วนะครับสัญญาหน่อยครับสัญญาหน่อยฮะ
บอกว่า บอกทางแฟนมวยหน่อยว่าผมกลับมาแล้วครับ
ผมกลับมาแล้วครับ
เพราะว่า
เพราะว่า
ผมไม่มีเงินแล้วครับ
ผมไม่มีเงินแล้วครับ
ครับผม
นะครับ ส่วนยอดน้องเนี่ยเขาจะต่อยวันที่ 29 นะครับในรายการศึกเพชรบัญชาวันเกิดสนาม มีใครไปบ้างมี Nong-Oa ด้วย มี Nong-Oa มียอดทวนทองมีเพชรมั่นคง 3 คนนะครับ จะเดินสายไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยอ่ะสุดท้าย ละก่อนจะลาไปวันนี้นะครับ ทุกๆคนผมเชื่อมั่นว่า อาจจะยังไม่ทราบนะครับ อาจจะมีบางคนเนี่ยที่มีอคติต่อผมอยู่ว่าการทำมวยของผมเองนั้นเอาเปรียบค่ายอื่นๆหรือเปล่านะครับต้องบอกอย่างนี้ครับทุกคนในที่นี้จะรู้กันดีว่าการทำมวยของผมเนี่ยตั้งใจจริงๆ ทุ่มเทจริงๆนะครับ เพื่ออะไรล่ะก็เพื่อว่า Petchyindee เนี่ยอยู่กับเรามาอยู่ในวงการ Muaythai เนี่ย30 กว่าปีแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมาจบที่ generation ของผมเนี่ยผมก็คงยอมไม่ได้นะครับดังนั้นในการทำมวยของผมเองแล้วต้องบอกว่าไม่เคยเอาเปรียบ ไม่เคยเอาเปรียบคู่ต่อสู้ทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความทุ่มเท ไม่เชื่อถาม Nong-Oa ครับ นี่ผมไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะ บอกให้ฟังเป็นที่แรก จะได้รู้ถึงว่าความตั้งใจของผมขนาดไหน วันนั้นที่แพ้ F16 ผมร้องไห้เลยนะ แฟนมวยครับ ถามว่าจริงหรือเปล่าผมถาม Nong-Oa จริงหรือเปล่าครับ Nong-Oa
จริงครับ
ที่ร้องไห้เพราะว่า ไม่ได้เพราะว่าแพ้แล้วร้องไห้เสียตังค์เสียเดิมพันแล้วร้องไห้ไม่ใช่ เพราะว่าเราดูแลไปอย่างดีแล้วทำไมมันถึงพลาดนะครับจนเทรนเนอร์บางคนเนี่ยต้องมาคุยกันว่าอย่าจริงจังจนเกินไปกับการทำมวยนะครับก็เลยอยากจะฝากทุกคนเอาไว้คุณเกียรติชัยครับฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อยกับค่าย Petchyindee Muaythai อะคาเดมี่
ค่าย Petchyindee นะครับไม่มีโกงไม่มีเอาเปรียบครับทุกคนตั้งใจทำมวยด้วยความมาตรฐานเทรนเนอร์เต็มที่ตื่นเช้าดูนักมวยวิ่งดูนักมวยซ้อมซ้อมนักมวยวันหนึ่ง 3-4 ชั่วโมงส่วนตัวนักมวยเองก็ซ้อมเต็มที่ครับไม่ว่าจะให้ทำอะไรให้ยกเวทให้ออกกำลังกายกินโปรตีนเราบำรุงถึงเราทำถึงเรื่องโกงรับประกันครับไม่มีครับโบ๊ทไม่เคยเอาเปรียบครับเพราะว่าที่บ้านเราไม่เคยให้เอาเปรียบใครครับ
และที่สำคัญครับอย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่าอยากจะย้ำจริงๆเลยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆครับก็คือ เรื่องของนักมวยทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ มั่นใจนะครับขึ้นไปแล้วชก 100% ใครล้มเลิกตลอดชีวิตอันนี้คือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ทุกคนที่อยู่บนเวทีทำเพื่อแฟนมวยทำเพื่อ Muaythai นะครับวันนี้ก่อนจะลาไปนะครับทุกๆคน
ดูแลกันเลย
เก็บให้หมดเลยภาพเต็มๆเลยให้ทุกคนได้เห็นนะว่าเป็นยังไงก่อนจะลาไปนะครับส่งเสียงดังๆหน่อย Petchyindee Muaythai อะคาเดมี่ตะโกนดังๆนะครับ1 2 3เจอกันวันที่ 9ครับเจอกันวันที่ 9